บ่
ส้มตำ with crevette.
With กุ้งจ้ะ กุ้ง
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 กุ้ง ส้มตำกับกุ้ง กินปะ
No, อิ่มแล้ว อิ่มแล้ว ขอบคุณครับ
อิ่มแล้ว ขอบคุณครับ บอก <laughs> ไปบ้าน แล้วบ่มักจ้ะ แล้วบ่มักกิน คือข่อย สวัสดีค่ะ สาวเดือนจะมาพบมาพ้อกัน <laughs> พี่น้องค่ะ หลังฉากนี้คุณสามี หลังฉากนี้คุณแม่ย่า แล้วก็คุณลูกเป็นกำลังใจ <laughs> อายอีกหน่อยได้ไหม <laughs> ก็จะเฮ็ดคลิปผู้เดียวมาจ้ะ เออ วันนี้สาวเดือนได้อะไรคะ แต่อายอยู่ <coughs> สาวเดือนตำข้าวโพดกุ้งสด ใส่อันนี้ด้วยจ้ะ หน่อไม้ นี่ ตกใจ ใส่หน่อไม้ฝรั่ง เอ้ย ตุ้มเบ ก็อยากกินแบบแซ่บๆ นัวๆ เผ็ดๆ เลยจ้ะ เผ็ดตายบ่เอาเลี้ยง เบ้ย แต่แซ่บจ้ะ มาได้จ้ะเด้อ แซ่บๆ ขอไปเลย กุ้งสด ตำข้าวโพดหน่อไม้ กุ้งสดค่ะพี่น้องค่ะ
Pourquoi le plus grand des
ผักข่อยคืออันเนี้ยแท้พี่น้อง มาเด้อบัดที่นี่ แซ่บน้ำข่อย มีแล้วจะอยากแกะซ้ำ งดจักอาทิตย์เนาะ แซ่บมาจ้ะ แซ่บทำ แซ่บนัว ข้าวโพด แซ่บ ผัก ก็ตัดแล้วแม่จ้ะ ผักกาดขอด โป่งขึ้นมาใหม่ เพื่อน แซ่บพี่น้อง
บู
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่น้อง
บ่
ส้มตำ with crevette.
With กุ้งจ้ะ กุ้ง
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 กุ้ง ส้มตำกับกุ้ง กินปะ
No, อิ่มแล้ว อิ่มแล้ว ขอบคุณครับ
อิ่มแล้ว ขอบคุณครับ
Oui, oui.
อิ่มแล้ว ขอบคุณครับ ชัวร์ บอก ไปบ้าน แล้วบ่มักจ้ะ แล้วบ่มักกิน คือข่อย ครับ บ่กินตำๆ แบบนี้โดนละครับ น่ะ ป๊าป๊าเป็นไรครับ
Ah voilà. Mais tu fais derrière comme j'ai fait moi.
ลืมปรับกล้อง ครับ ทุ่มครึ่ง ไม่เอา ห่วย ลูกนี่แม่ กวนของพ่อของลูก ลูกกวนมาก แม่สิคันได้อลูก พอชิดหว่าน หว่านผักหว่านหญ้าใช่ไหม ไปกินข้าวเดี๋ยวแม่ทำให้ละ ทุ่มกว่าแล้วพี่น้อง ผักพอแล้ว ตัดมันละ โป่งขึ้นมาอีกไหมพี่น้อง มา มา บนสะพักกินเลยจ้ะ ตัดละโป่ง ตัดละโป่ง กรอบ กรอบ ใส่น้ำปูแล้ว มันเลยดำจ้ะ จ้ะ แซ่บ กุ้งก็หวาน มะนาวก็งามงามค่ะ รอบนี้เป็นดอกนะพี่น้อง นั่งเป็นดอก กรอบ มีความสุข เนาะ แซ่บ กับผักกาด สลัด ตะสวน
Donc, il faut écrire le nom derrière. Donc, d'abord, je vais écrire Victoria. Comment on écrit ?
Mets sur la... Assieds-toi, prends ton temps. Bawan, je sais pas comment ça s'écrit.
Je sais pas comment on écrit Bawan. Mamie, elle sait pas comment on écrit Bawan, mamie.
Toi, tu sais ?
Non.
Alors, Victoria. V.
A.
I. C.
เพิ่นสอนหลานเพิ่นเขียนชื่อคน
R.
แล้วทางนี้เหรอวะ แล้วทางนี้ ก็เลิกงานมาค่ะ
Et puis Bawan.
Bah, tu sais comment s'écrit, toi, Bawan ?
มะเขือเทศมาจากสวน
Papa, tu sais comment ça s'écrit, Bawan ?
Oui.
Comment on écrit alors ?
B.
เอาไปลองแซ่บๆ ตำแบบแซ่บ
Et après ?
A.
ไอ้น้ำมันแล้ว
W.
นั่นเจ้าของบ่อิ่ม ก็เลยว่าสิตำแต่ข้าวปุ้น เอ้ย ตำข้าวโพดกับหน่อไม้
A.
A.
N.
U.
Pourquoi U ?
น้ำ กรอบ กรอบสดค่ะ มาจากสวนใช่ไหมมา
Bah oui.
บ่ขมนะ อันนั้นสิขมนะ อันที่ปรุงมาใหม่
Et c'est tout ?
Bah oui.
C'est tout, papa ?
Tu vois ?
มันก็เป็นแหนงขึ้นมาน่ะ แหนงตำกีบ งาม
Ah non, le dernier, non. On l'enlève, le U à la fin.
C'est un N, c'est pas un U.
Un autre N ?
Non, non, rajoute rien.
T'as mis quoi ?
Il y en a un, il y a une lettre en trop.
Je vois pas.
Il y en a trop, trop. Donc je peux la crabouiller?
Non, parce que ça va être moche.
เสียงหลาน
Après,
เสียงลูกข่อยแล้วจ้ะ
moi je vais l'enlever après.
อุ้ย
Comment on fait?
เนี่ย กัด
Ah ben, on a des trucs magiques. Je crois que j'ai du
มันเพิ่งตอดบ่เนาะบัด
corrigé. On a des trucs magiques.
Ah!
Qu'est-ce que c'est? Ça, c'est une cousine des coccinelles.
Ah bon?
Oui.
Elle est gentille.
Dans le doute, on va quand même l'éloigner.
วิวหน้าบ้านจ้ะนั่งตรงอันวาเลนเดอร์เลยค่ะ <laughs> ของทางยาง
Elle est là-bas dans l'herbe, elle est bien.
Ah, elle est là.
Elle est toute contente qu'elle est dans l'herbe.
Elle ne bouge plus parce qu'elle mange. Elle ne bouge plus parce qu'elle est en train de manger sûrement. Fais-le-moi un truc magique.
Non mais c'est pas avec ça, non, je veux que je regarde dedans si je l'ai.
Mais moi aussi j'ai un truc magique. Papa, moi aussi j'ai un truc magique.
Mais c'est bien qu'on soit d'avoir des trucs magiques.
ครับครับ
Par contre, il me faut du scotch, hein.
เนาะเนาะครับ
Hop. Je prends un papier. Et puis, tu sais, après on fait ça.
C'est pas cassé là?
Mais je regarde où tu vas. Comme t'es parti, tu vas faire un truc important. Oui. Ah oui, on peut faire comme ça.
Après, il faut du scotch.
เราต้องขออนุญาตเล็มให้หมด
Non, moi j'ai de la colle à... Moi j'ai de la colle
กินให้หมดเลยครับ
à papier.
Ah, c'est une bonne idée aussi.
Je vais en mettre. C'est mieux du scotch.
La colle.
เอาละพี่น้องจ๋านั่งกินนั่งเล่มจนค่ำค่ะพี่น้องโอ้ยแซ่บคักแซ่บแน่แซ่บคักแซ่บนัวเออคุณน่ะเลยแต่บอกพริก กินสร้างมือเลยกินเสียวอิ่มค่ะแซ่บนัวตำยำได้กับแซ่บน้ำนั่นจ้ะพี่น้องตำตำอีหยังคะลูกมาคลิปนี้ของสาวเดือนสาวเดือนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามรับชมเป็นกำลังใจจ้ะเด้อพ่อกับลูก
J'ai pas fini de faire mon
Bah alors,
เถียงไปกันเถียงกันมาอยู่
tu veux que quelqu'un mange tes
พบกันคลิปหน้าอยู่ดีมีแฮงมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงกันสุขสุขคนค่ะ สวัสดีค่ะ